นี่แน่ ตัวใหญ่ยักษ์เลย
เราเอล่าม เราเอ
มันมานั่งกินเหล้า
ทีมงานนั้นนั่นเลย
หมอสนาม ทีมงาน ทีมงานมักม่วนม่วนซื่น สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดินเด้อจ้า มื้อนี้หาพี่น้องมาหาเขียดเด้อจ้า ทีมงานสวัสดีนะจ้า มาหลายผู้หลายคนมื้อนี้ ให้ได้ให้หมานเด้อ ผู้ใดมักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อจ้า มาหาเขียดกัน หาเขียด หาเขียด
สวัสดีค่ะนะ โอ้ มาได้ โอ้ย
หาเขียดไปนำ เบิ่งบรรยากาศงามๆ ไปเด้อพี่น้อง มาซอยกันเคลียร์ มาซอยกันคุบเลยจ้า บรรยากาศสวยๆ ธรรมชาติแท้ๆ ของจริง ธรรมชาติบำบัด แล้วก็ไปเรื่อยๆ ไปหาบางฮอดบางเบียร์ ฮอดมาทางนั้นก็พอ แล้วก็กลับ เรื่องเท่าใดก็ซ่างมัน เฮามาหาอยู่หากิน เฮามาเป็นบรรยากาศ ไม่เอาแหตีตัวนั้นนะ
เอาแห
มาเด้อจ้า ทีมงานมาหาเขียดจ้า มานะดูมื้อเนี้ย แตกตื่น นี่ก็ย้อนแสงเนี่ยเด้อพี่น้อง เบิ่งมัวๆ มืดๆ ไปแด่ ซ่างมันบ่ว่ากันเนาะ นี่แน่ ตัวใหญ่ยักษ์เลย <laughs> ขาวก้อนเก่าดีๆ นี่ น่าไปได้เลยเข้ามา
อันนี้ตัวช่วย
นี่แน่ แต่ละคนนะ แต่ละนาง ม่วนซื่นโฮเซลกันนะดูเด้อ เศร้าแล้ว บ่หายแล้ว มาจ้า หาอยู่หากินเสร็จแล้วลอยเบิ่งเขียดเด้อจ้า ดู
เข้ากองนำค่ะ
เข้ากอง เข้ากอง เอาเข้ากองกับสู้สุคน เออ ตัวน้อยเอาไปใช้ เอาตัวใหญ่ เออ อันนี้ไม้ปิ้งอ่ะ
ตัวนี้ยังไม่ตาย
อันนี้เขาเรียกไปเสบียง เบิ่งเสบียงปานนั้นมานอนค้างอ้างแรมคืน <laughs> เอาเเอาว่า เบิ่งค่อยเบิ่งจานพนักงานบุญ อันนี้ไม้ปิ้งจ้า ทีมงาน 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 ทีมงาน
เนี่ย กินบรรยากาศดีจะตาย น้ำก็มี
อยากอาบก็อาบ
อาบน้ำอาบได้หู
มาแล้ว แห่มาตอด คอมมิวนิสต์มาแล้วจ้า โหนะ <laughs> งวมจ้า มาอีกแล้ว มายังอ่ะนั่น อ๋อ เจอเข้าพอดี เจอเข้าพอดี เบิ่งเขียดจ้า เฮีย
หอมนะ
เออ นี่เขียด
มันนี่หกโลนหม้อบ่เนี่ย
มาเบิ่ง แม่ขวามาเองงี้นะฮะ แม่ขวาหันทำสั่งไวจังงี้ ปิ้งเขียด 10 ไม้ค่ะ เร็วค่ะ เบิ่งไปยาวๆ บรรยากาศ ใส่ คนละไม้คนละมือ
ร่วมด้วยช่วยกัน เอ้า ปิ้ง
<laughs> ปลากระเด็น ปลา
ปลาบ่ตาย
โอ้ย ออกอีเขียด เต็มปีลี
เอาปูลงหม้อค่ะ
จ้า เอาลงเลยจ้า อีจุงยังบ่มีฮะ ปีเนี่ย ยังบ่ทันได้ มัน
เอาไว้ให้ปูนะ ยังเยอะอยู่
เอา
ไม่ปิ้ง อย่ามาปิ้งปลา
ใส่นะดู เอา ควัน ควันมาหาคนงาม ไปทางใดก็ย้ายมา คนงามควันเนาะ
มันหาคนงาม
ซ้อนนำกี่เหอะนะเห็นเนาะ หาอยู่หากินน่ะ คนควันหาคนงาม อีมาหันกลใส่กล้องได้นะ <laughs> ป่าหาคนงาม อย่าไปตื่นไปหวง
มันมานั่งกินเหล้า ทีมงานนั้นนั่นเลย
หมอสนาม ทีมงาน ทีมงานมักม่วน ม่วนซื่นโฮเซล หอไลบางคนมาไม่ตอด
ทีมงานมักม่วนโฮเซล
ทีมมันเห็นแล้วก็เสียบออกแม่
เอาออกก่อน
เอาออกอะ
เออ เสียบก่อน
ฉะนั้นมัน
ปรุงรส ปรุงรส หลังใส่ผงนัว ชูรสนะฮะ ชูรสมาเห็นเฮาเนี่ย กับข้าวเม็ดฮะ
สุก
สุกแล้วที่
<laughs> โอ้ย
ช้าให้กับช้าเนี่ย
เขาขี่มันว่า เขาว่านั่งเอาโปดด้วย
ให้เอาไปได้ว่านั่งทุกอย่าง ดูเด้อ วิธีทำปลา
ตัวใหญ่ก็ฮึกมองเด้อ
บ้านฉันสวรรค์บนดิน อุดมสมบูรณ์
ใครอยากมาเยี่ยมมายามก็มาเด้อ
ลงฮอด พี่น้องฝั่งลาวฝั่งอันนั้นเบิ่งเด้อจ้า เบิ่ง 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 เบิ่งวิธี เอาแล้วเนาะจ้า พี่น้องไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยเขากันเด้อจ้า คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องบ้านฉันสวรรค์บนดิน และก็ทีมงานของบ้านฉันสวรรค์บนดินเด้อจ้า บ๊ายบาย ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยเขาก่อน